เกมนัดชิงชนะเลิศฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซียคือหนึ่งในค่ำคืนที่แฟนฟุตซอลอาเซียนยากจะลืมเลือนบรรยากาศภายในสนามเต็มไปด้วยพลังแห่งความคาดหวังเสียงกลองเสียงเชียร์และสีสันของธงชาติที่โบกสะบัดไปทั่วอัฒจันทร์ทุกสายตาจับจ้องไปยังผืนสนามที่กำลังจะเป็นเวทีตัดสินศักดิ์ศรีของสองมหาอำนาจฟุตซอลแห่งภูมิภาคไทยในฐานะแชมป์เก่าผู้ครองความยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนานและอินโดนีเซียผู้ท้าชิงที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วพร้อมประกาศศักดาด้วยฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่ง หนักงดหลอดทัวร์นาเมนต์ ตั้งแต่วินาทีแรกของเกมความเข้มข้นก็พุ่งสูงทันทีไทยเปิดเกมด้วยสไตล์ที่คุ้นเคยการครองบอลที่แน่นอนการเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาดและการต่อบอลสั้นอันแม่นยำนักเตะไทยพยายามคุมจังหวะเกมไม่เร่งรีบแต่แฝงไปด้วยความอันตรายในทุกการเข้าทำขณะที่อินโดนีเซียเลือกเล่นด้วยความดุดันใช้พละกำลังและความเร็วเข้าสู้ไล่เพรสซิ่งตั้งแต่แดนบนพยายามตัดเกมของไทยไม่ให้เล่นได้ถนัดเกมจึงเปิดหน้าแลกกันตั้งแต่ช่วงต้นสร้างความตื่นเต้นให้ผู้ชมแบบไม่มีช่วงให้พักหายใจ โอกาสแรกของเกมตกเป็นของไทยจากจังหวะการต่อบอลริมเส้นก่อนจะตัดเข้ากลางแล้วยิงด้วยซ้ายบอลพุ่งแรงแต่ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูอินโดนีเซียที่ยืนตำแหน่งได้ดีเสียงเชียร์ดังสนั่นทั่วสนามสร้างแรงกระตุ้นให้ผู้เล่นทั้งสองฝั่งเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปอีกอินโดนีเซียไม่ยอมถอยรับแล้วสวนกลับด้วยความรวดเร็วใช้การแทงบอลทะลุช่องหว่างเล่นงานแนวรับไทยที่ยืนคุมพื้นที่อย่างรัดกุม เกมดำเนินไปอย่างสูสีไทยมีช่วงครองบอลมากกว่าแต่ทุกครั้งที่พลาดอินโดนีเซียก็พร้อมจะเปลี่ยนเป็นโอกาสได้ทันทีนาทีสำคัญมาถึงเมื่ออินโดนีเซียฉวยจังหวะจากความผิดพลาดเล็กน้อยในแดนกลางของไทยบอลถูกแย่งไปได้ก่อนจะไหลออกขวาแล้วเปิดเข้ากลางอย่างแม่นยำกองหน้าของอินโดนีเซียวิ่งเข้าชาร์จจังหวะเดียวบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างเด็ดขาดเสียงเฮของกองเชียร์อินโดนีเซียดังกระหึ่มขณะที่ฝั่งไทยต้องตั้งสติใหม่ทันที การเสียประตูไม่ทำให้ไทยเสียขบวนนักเตะทุกคนยังคงเล่นตามแผนโค้ชส่งสัญญาณจากข้างสนามให้เพิ่มความเร็วในการขึ้นเกมใช้การยิงไกลและการเข้าทำจากลูกตั้งเตะมากขึ้นความพยายามของไทยเริ่มเห็นผลจากจังหวะเพรสซิ่งสูงบีบให้คู่แข่งเคลียร์บอลพลาดบอลมาเข้าทางผู้เล่นไทยก่อนจะยิงสวนจากนอกกรอบบอลพุ่งเรียดผ่านมือผู้รักษาประตูอินโดนีเซียเข้าไปอย่างสวยงามสกอร์กลับมาเสมอกัน 1-1 เสียงเฮของแฟนบอลไทยดังก้องสนามบรรยากาศกลับมาคุกรุ่นอีกครั้ง หลังจากนั้นเกมยิ่งทวีความเข้มข้นการเข้าปะทะหนักหน่วงขึ้นแต่ยังคงอยู่ในกรอบของเกมที่มีคุณภาพทั้งสองทีมผลัดกันสร้างโอกาสไทยอาศัยประสบการณ์และความเข้าใจเกมที่เหนือกว่าขณะที่อินโดนีเซียแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้และพลังหนุ่มที่ไม่ยอมแพ้ครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์เสมอ 1-1 ทิ้งความคาดหวังและความตื่นเต้นไว้เต็มเปี่ยมสำหรับครึ่งหลัง เมื่อเริ่มครึ่งหลังรูปเกมยังคงสูสีอินโดนีเซียดูมั่นใจมากขึ้นกล้าเล่นกล้าครองบอลและกล้าขึ้นเกมรุกอย่างต่อเนื่องนาทีหนึ่งของเกมเกิดจังหวะที่ทำให้แฟนบอลทั้งสนามต้องลุกขึ้นยืนเมื่ออินโดนีเซียได้โอกาสยิงจ่อๆแต่ผู้รักษาประตูไทยโชว์ซุปเปอร์เซฟปัดบอลออกไปได้อย่างเหลือเชื่อจังหวะนั้นไม่เพียงช่วยทีมรอดพ้นจากการเสียประตูแต่ยังเรียกเสียงปรบมือกึกก้องจากทั้งสนาม ไทยตอบโต้ทันทีด้วยเกมรุกที่หลากหลายมากขึ้นใช้การสลับตำแหน่งอย่างรวดเร็วเพื่อดึงแนวรับอินโดนีเซียออกจากตำแหน่งจังหวะหนึ่งบอลถูกแทงทะลุช่องให้ผู้เล่นไทยหลุดเดี่ยวแต่จังหวะยิงกลับเฉียดเสาออกไปอย่างน่าเสียดายเสียงถอนหายใจดังขึ้นพร้อมกันทั่วอัฒจันทร์แสดงถึงความกดดันและความลุ้นระทึกในทุกวินาทีของเกม ในช่วงกลางครึ่งหลังอินโดนีเซียอาศัยความผิดพลาดในการยืนตำแหน่งของแนวรับไทยอีกครั้งบอลถูกเปิดยาวข้ามแนวรับมาอย่างแม่นยำก่อนที่ผู้เล่นอินโดนีเซียจะจับบอลลงหนึ่งจังหวะแล้วซัดเต็มแรงบอลพุ่งเสียบมุมอย่างเด็ดขาดอินโดนีเซียขึ้นนำ 2-1 สถานการณ์ของไทยเริ่มตึงเครียดเวลาในเกมเหลือไม่มากและแรงกดดันมหาศาลถาโถมใส่นักเตะทุกคน อย่างไรก็ตามนี่คือทีมชาติไทยที่ผ่านเกมใหญ่ๆมานับไม่ถ้วนนักเตะยังคงมีสมาธิและความเชื่อมั่นโค้ชตัดสินใจปรับแท็กติกเพิ่มการเล่น power play ในช่วงท้ายเกมเพื่อเปิดโอกาสในการทำประตูให้มากที่สุดการครองบอลของไทยหนาแน่นขึ้นอินโดนีเซียต้องถอยลงไปตั้งรับลึกเกมรับของอินโดนีเซียทำงานอย่างหนักสกัดบอลได้หลายครั้งแต่ก็ต้องแลกกับความเหนื่อยล้าที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆช่วงท้ายเกมกลายเป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุดเสียงเชียร์ดังไม่ขาดสายไทยโหมบุกอย่างหนักก่อนจะมาถึงจังหวะสำคัญจากการต่อบอลสวยงามบริเวณหน้ากรอบเขตโทษบอลถูกไหลไปให้ผู้เล่นไทยที่ยืนโล่งก่อนจะซัดด้วยขวาเต็มแรงบอลพุ่งเข้าประตูไปอย่างสะใจสกอร์กลับมาเสมอ 2-2 ทั้งสนามแทบระเบิดด้วยความดีใจนักเตะไทยวิ่งดีใจกันอย่างสุดเหวี่ยงขณะที่อินโดนีเซียต้องรีบตั้งหลักใหม่อีกครั้ง เวลาที่เหลือไม่มากทั้งสองทีมพยายามหาจังหวะปิดเกมแต่ไม่มีฝ่ายใดทำได้เกมจบลงด้วยสกอร์ 2-2 ต้องตัดสินแชมป์ด้วยการดวลจุดโทษช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยความกดดันสูงสุดนักเตะทุกคนรู้ดีว่าจังหวะเล็กน้อยอาจตัดสินชะตาของทั้งทีมเสียงในสนามเงียบลงอย่างเห็นได้ชัดเหลือเพียงเสียงหัวใจของแฟนบอลที่เต้นแรงไปพร้อมกัน การดวลจุดโทษเริ่มต้นขึ้นนักเตะไทยยิงด้วยความมั่นใจทีละคนส่งบอลเข้าประตูอย่างเฉียบขาดขณะที่ผู้รักษาประตูไทยแสดงให้เห็นถึงความนิ่งและประสบการณ์อ่านทางยิงของคู่แข่งได้อย่างยอดเยี่ยมอินโดนีเซียพยายามตอบโต้แต่แรงกดดันมหาศาลทำให้พลาดไปหนึ่งครั้งซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการดวล เมื่อถึงจังหวะยิงตัดสินของไทยทั้งสนามแทบหยุดหายใจผู้เล่นไทยก้าวขึ้นไปตั้งบอลสูดหายใจลึกก่อนจะวิ่งเข้าไปยิงบอลพุ่งเข้าประตูอย่างเด็ดขาดสิ้นเสียงนกหวีดไทยชนะการดวลจุดโทษ 5-3 คว้าแชมป์ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 ไปครองได้สำเร็จภาพนักเตะไทยซุดตา ว่าลงกับพื้นด้วยความดีใจบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความปลาบปลื้มเป็นภาพแห่งความภาคภูมิใจที่สะท้อนถึงความทุ่มเทและหัวใจนักสู้ของทีม เกมนี้ไม่เพียงเป็นชัยชนะของทีมชาติไทยแต่ยังเป็นบทพิสูจน์ถึงคุณภาพของฟุตซอลอาเซียนที่พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดอินโดนีเซียแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ใช่เพียงผู้ท้าชิงแต่เป็นคู่แข่งที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาท้าทายความยิ่งใหญ่ของไทยอย่างแท้จริงการแข่งขันที่สูสีดุเดือดและเต็มไปด้วยคุณภาพทำให้แฟนบอลทั่วภูมิภาคได้รับชมเกมที่น่าจดจำสำหรับทีมชาติไทยแชมป์ครั้งนี้คือผลลัพธ์ของประสบการณ์ความแข็งแกร่งทางจิตใจและการทำงานเป็นทีมอย่างแท้จริงนักเตะทุกคนมีบทบาทสำคัญไม่ว่าจะเป็นผู้ทำประตูผู้สร้างเกมหรือผู้รักษาประตูที่เป็นฮีโร่ในช่วงดวลจุดโทษชัยชนะครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงถ้วยรางวัลแต่เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและศักดิ์ศรีของฟุตซอลไทยบนเวทีอาเซียน ค่ำคืนแห่งการดวลระหว่างไทยกับอินโดนีเซียในรอบชิงชนะเลิศฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 จะถูกจดจำในฐานะหนึ่งในแมตช์คลาสสิกของภูมิภาคเกมที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความกดดันและความงดงามของกีฬาฟุตซอลอย่างแท้จริงและไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลของทีมใดทุกคนต่างได้รับความทรงจำอันล้ำค่าจากเกมนัดนี้ที่แสดงให้เห็นว่าฟุตซอลไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่คือเรื่องราวของหัวใจความฝันและความภาคภูมิใจของทั้งชาติ